คุณคิดว่า MMORPG หนึ่งเกมครับต้องแย่แค่ไหนถึงจะเปิดตัวได้ไม่นาน และถูกสั่งปิดให้บริการทันที และที่น่าตกใจที่สุดคือเกมนี้ไม่ใช่เกมเล็กๆครับ แต่มันเป็นเกม ไอ พี ระดับตำนาน เกมที่ผมพูดถึงครับ นั่นคือ Blade and Soul Hero และเรื่องนี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับอนาคตของ MMORPG จาก NCSoft มาติดตามได้เลยครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึง Blade and Soul Hero ครับผมอยากชวนทุกคนย้อนเวลากลับไปดูอดีตกันก่อนครับเพื่อให้เข้าใจว่าทำไมเรื่องนี้ถึงน่าเสียดายแทนแฟนๆจำนวนมาก ถ้าย้อนกลับไปในช่วงยุค MMORPG กำลังเฟื่องฟูครับ Blade and Soul ถือว่าเป็นหนึ่งเกมครับที่เป็น iconic ที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งวงการในเวลานั้นครับต้องบอกว่า MMO ส่วนใหญ่ครับจะเป็นแนว Turn Based กันนะฮะหรือระบบการต่อสู้ที่ยึดติดการกดสกิลแบบ cooldown การเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะแข็ง แต่ด้วย Blade and Soul ครับตอนนั้นเปิดออกมาได้พลิกสถานการณ์และพลิกวงการครับด้วยการใส่ระบบต่อสู้แบบ Action Combat เต็มรูปแบบ ผู้เล่นจะต้องอาศัยการกดสกิลการหลบ parry dodge ต่างๆ ต้องเข้าใจจังหวะในการใช้สกิลถือว่าเป็นมิติใหม่ของวงการ MMORPG ในยุคนั้นเลยฮะ ด้วยชื่อเสียงและความสำเร็จเหล่านี้เองครับ ความคาดหวังของผู้เล่นต่อเกมใหม่ๆในจักรวาล Blade and Soul จึงค่อนข้างจะสูงมาก และนี่คือจุดเริ่มต้นของแรงกดดันทั้งหมด และนำมาสู่เรื่องราวของ Blade and Soul Hero ทีนี้เรามาโฟกัสกันที่ตัวเกม Blade and Soul Hero ครับที่ถูกพัฒนาให้เป็น Cross Platform ที่สามารถเล่นทั้ง พี ซี และ Mobile ด้วยบัญชีเดียวกัน ซึ่งในทางทฤษฎีครับมันฟังดูเหมือนจะเป็นข้อดีครับเพราะจะช่วยขยายฐานผู้เล่นและทำให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แต่ปัญหาที่สำคัญคือเมื่อเกมถูกออกแบบมาโดยยึด mobile เป็นศูนย์กลาง ประสบการณ์การเล่นบน พี ซี ครับก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะถูกลดทอนลงไป แต่มุมมองของผู้เล่นต่างๆครับที่เล่น Blade and Soul Hero มาถือว่าเป็นเกมที่เล่นบนมือถือครับรู้สึกว่าอยู่ในระดับที่โอเค ไม่ได้ยากหรือไม่ได้แย่เกินไป แต่พอมาเล่นในบน พี ซี ครับกลับให้ความรู้สึกเหมือนเกม Mobile MMO ที่ถูก port ขึ้นมาบน พี ซี แบบเต็มรูปแบบระบบการควบคุมการเคลื่อนไหวการล็อกเป้าต่างๆ มันไม่ได้เป็น feeling แบบ Action MMO ที่แฟนๆ Blade and Soul คุ้นเคย หลายคนนึงเริ่มรู้สึกว่า Blade and Soul Hero ครับไม่ได้ตอบโจทย์ ในขณะที่ Blade and Soul ภาคเดิมครับจะเน้นระบบการอ่านค่าแฟนวัดฝีมือต่างๆฮะมันเลยทำให้ถูกวิจารณ์อย่างหนักครับเกี่ยวกับโครงสร้างคอนเทนต์ที่เน้นการทำกิจกรรมการเก็บทรัพยากร หรือการอัพตัวละครครับที่เน้นการขายมากเกินไปอีกต่างหาก แต่สำหรับผู้เล่น PC MMO ครับโดยเฉพาะแฟน Blade and Soul รุ่นเก่ากลับทำให้สิ่งนี้ครับสูญเสียตัวตนความเป็น Blade and Soul ไป หลายคนรู้สึกว่า Blade and Soul ไม่สามารถตอบคำถามหรือตอบโจทย์ได้ ตรงจุดนี้ครับทำให้ฐานผู้เล่นครับหายไปอย่างรวดเร็ว และนำไปสู่ปัญหาเรื่องจำนวนผู้เล่นครับที่เรากำลังจะพูดถึงต่อจากนี้ สิ่งที่สะท้อนความล้มเหลวของ Blade and Soul Hero ได้ชัดที่สุดครับ นั่นคือเรื่องจำนวนผู้เล่นนั่นเอง Blade and Soul ครับเริ่มเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเซิร์ฟเกาหลีฮะในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ถ้ามองในมุมของเกม MMO ถือว่าเป็นเกมที่ยังใหม่สด ซึ่งอยู่ในช่วงของการสร้างฐานผู้เล่นสร้างชุมชนหรือสร้างความนิยม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับมันตรงกันข้ามเลยครับหลังจากที่เปิดตัวได้ไม่นานครับตัวเกมได้ออกมาประกาศยุติให้บริการอย่างเป็นทางการนะครับซึ่งเป็นระยะเวลาที่สั้นมากครับสำหรับในเซิร์ฟเกาหลีนะสำหรับใน global ก็น่าจะตามๆกันไปนะฮะถ้าเราดูในตัวเลขของแพลตฟอร์มใน Steam ครับที่เป็น global นะฮะจะเห็นภาพได้ค่อนข้างชัดเจนครับว่าจำนวนผู้เล่นสูงสุดของเกมนี้ทำได้เพียงหลักพันเท่านั้น ซึ่งสำหรับเกมในจักรวาลของ Blade and Soul ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างต่ำมาก และที่น่าตกใจที่สุดคือหลังเปิดตัวได้ไม่นานครับจำนวนผู้เล่นก็ลดลงอย่างเรื่อยๆ จนเหลือผู้เล่นเฉลี่ยไม่ถึงพันคนต่อวัน ซึ่งเป็นตัวเลขที่บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะวิกฤตนะฮะของเกม Blade and Soul Hero ผู้เล่นจำนวนมากครับได้เข้ามาลองและออกไปอย่างรวดเร็วครับ และไม่พบสิ่งที่ทำให้รู้สึกอยากเล่นต่อ ไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่นคอนเทนต์ระยะยาวหรือเอกลักษณ์ของตัวเกม ผู้เล่นที่หายไปเร็วขนาดนี้ครับรายได้ของเกมก็ย่อมลดลงไปด้วยครับ เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งครับ การตัดสินใจปิดบริการจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับที่ทำให้ Blade and Soul จากเกมที่เพิ่งเปิดตัว กลายเป็นเกมที่ยุติให้บริการในเวลาเพียงไม่กี่เดือน ซึ่งเคสนี้ครับก็คล้ายๆกันกับเกมที่ผมเคยเล่นมาก่อนหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Tarisland ต่างๆ ก็เคสก็คล้ายๆกันนะฮะแล้วก็เปิดได้ไม่นาน และได้ปิดให้บริการในระยะเวลาไม่ถึง หนึ่ง ปี หมดปัญหาเล่นเกมนอก ไม่ว่าคุณจะเล่นเกมภาษาจีนหรือเจอภาษาอะไร ตัวช่วยสุดเทพเอาอยู่ นั่นก็คือ LagoFast โปรแกรม Multi Function No หนึ่งฮะที่ไม่มีใครเหมือน สามารถกดโหลด LagoFast ได้ description ได้เลยนะครับ LagoFast จะมาช่วยจัดการเกี่ยวกับการแปลภาษา การเชื่อมต่อ ไม่ว่าคุณจะเจอเกมแบบไหน จะเกาหลีจีนญี่ปุ่นหรือภาษาอะไร LagoFast ก็จะช่วยให้คุณเล่นได้ไหลลื่น และเข้าใจง่ายทันที ด้วยฟังก์ชัน One Click ที่สามารถช่วยแปลภาษาในเกมได้แบบ Real Time ทำให้คุณไม่พลาดเรื่องเนื้อเรื่อง quest หรือข้อความสำคัญ แม้ว่าเกมจะไม่มีภาษาไทยก็ตาม รองรับเกมมากกว่า สามพัน เกม ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีเกมไหนที่ไม่สามารถช่วยได้ LagoFast เอาอยู่แน่นอน ต้องบอกว่า LagoFast นี่ครบเครื่องจริงๆฮะ บอกได้เลยว่าใครอยากเล่นเกมใหม่ๆ โดยไม่ติดปัญหาเรื่องภาษา หรืออยากได้การเชื่อมต่อที่เสถียร LagoFast คือเครื่องมือที่ช่วยคุณได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์และที่สำคัญคือตอนนี้มีโปรโมชั่นถ้าใช้โค้ด AMPER ลดทันที สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ อย่าลืมไปใช้กันเยอะๆนะครับ หลังจากที่กระแสผู้เล่นลดลงอย่างต่อเนื่องครับในที่สุดสิ่งที่หลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจริงๆครับ NCSoft ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการครับว่า Blade and Soul Heroes จะยุติให้บริการในประเทศเกาหลีครับในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ปีหน้านี่ครับ สองพันยี่สิบหก นะครับสำหรับเกม MMORPG มีการประกาศปิดให้บริการในระยะที่สั้นที่สุดถือว่าเป็นสัญญาณที่รุนแรงมาก เพราะหมายถึงว่าตัวเกมครับไม่สามารถสร้างฐานผู้เล่น และสร้างรายได้ให้คุ้มค่ากับการบริการได้ ในข้อความประกาศครับทีมงานได้กล่าวขอโทษผู้เล่นที่ไม่สามารถตอบแทนความรักและการสนับสนุนครับที่ผู้เล่นได้มอบให้กับเกม พร้อมกับยอมรับว่าไม่สามารถเดินทางไปต่อได้ตามที่คาดหวังไว้ฮะสิ่งเหล่านี้ครับสะท้อนให้เห็นถึงการตัดสินใจปิดให้บริการครับเพราะเป็นเกมที่ไม่ได้อยู่ในแผนในการทำเกมในอนาคต เมื่อมองประวัติศาสตร์เกมของ NCSoft หลายเกมครับมักจะใช้เกาหลีเป็นจุดเริ่มต้น และกรณีในการปิดให้บริการก็เช่นเดียวกันครับนั่นทำให้ผู้เล่นหลายคนเชื่อว่าในเวอร์ชัน global ครับก็ไม่ต่างกันครับรอวันประกาศปิดให้บริการในระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันหรือไม่ หลายคนยังไม่ทันได้สัมผัสคอนเทนต์ช่วงท้ายเกมอย่างเต็มที่ครับหรือเห็นการปรับปรุงแก้ปัญหาที่อาจจะทำให้ตัวเกมดีขึ้นครับแต่สุดท้ายแล้วครับ Blade and Soul Heroes ก็ไม่ได้ไปต่อครับและประกาศปิดให้บริการอย่างเป็นทางการ จึงกลายเป็นสุดสิ้นสุดของการเดินทางในระยะเวลาอันสั้นครับของจักรวาล Blade and Soul ถ้าเรามองย้อนกลับไปในกรณีของ Blade and Soul Heroes ครับจะเห็นได้ชัดว่าปัญหาไม่ได้เกิดจากเกมนี้เกมเดียวครับ แต่มันคือปัญหาเชิงโครงสร้างของจักรวาล Blade and Soul ครับ ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมา NCSoft พยายามปลุกชีพ ไอ พี ไม่ว่าจะเป็น Blade and Soul Neo หรือการ rebrand Neo Classic ต่างๆ หรือการแตก Spin-off อย่าง Blade and Soul Hero สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดครับทุกโปรเจกต์กลับมาทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่เคยทำได้ของ Blade and Soul และไม่สามารถรักษาฐานผู้เล่นในระยะยาวได้ หนึ่งในปัญหาที่ถูกพูดถึงมากที่สุด คือเรื่องการบริหารทิศทางของเกม NCSoft ดูเหมือนจะพยายามไล่ตามกระแสตลาดมากกว่าการยึดแกนหลักของเกมในจักรวาล Blade and Soul ที่เคยประสบความสำเร็จในอดีต แทนที่จะพัฒนาเกมที่ตอบโจทย์ หลายระบบกลับถูกออกแบบรองรับระบบ mobile และการ Cross platform ซึ่งสุดท้ายครับกลับไม่ตอบโจทย์ ในส่วนของผู้เล่น mobile เองครับก็มองว่าเกมนี้ไม่โดดเด่นพอครับเมื่อเทียบกับเกม Mobile MMO ในระดับท็อปขณะที่ผู้เล่นสาย PC กลับรู้สึกว่าเกมนี้ถูกลดค่าลง และสูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ของ MMO แบบดั้งเดิม ความไม่มั่นคงนี้ครับส่งผลให้การตัดสินใจของผู้เล่น ซึ่งทำให้ฐานผู้เล่นหดตัวลงอย่างรวดเร็วและมากกว่าเดิมหลายเท่าเลย เมื่อรวมปัจจัยต่างๆเข้าด้วยกันครับ Blade and Soul Heroes จึงไม่ใช่แค่เกมที่ล้มเหลวครับแต่เป็นภาพสะท้อนของปัญหาใหญ่ๆ ที่กำลังเกิดขึ้นของ ไอ พี Blade and Soul และการบริหารเกม MMO ของ NCSoft ในภาพรวมด้วย การปิดตัวให้บริการของ Blade and Soul Heroes จึงไม่ใช่เรื่องน่าตกใจ ถ้ามองในปัจจัยหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นครับ แต่สิ่งที่น่าเสียดายที่สุดคือมันทำให้ความเชื่อมั่นของผู้เล่นของ Blade and Soul ครับ และต่อ NCSoft ถูกลดลงไปอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้เล่นหลายคนครับนี่อาจจะเป็นบทเรียนสำคัญครับที่ชื่อของ ไอ พี ใหญ่ ๆ ไม่ได้การันตีความสำเร็จอีกต่อไป และสำหรับ NCSoft อาจเป็นสัญญาณเตือนสำคัญครับว่าการพัฒนา MMO ในอนาคตจำเป็นต้องฟังเสียงของผู้เล่นให้มากขึ้น และเข้าใจสิ่งที่ผู้เล่นต้องการจริง ๆ มากกว่าการไล่ตามกระแสอย่างเดียว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผม amper ด้วยนะครับ แล้วคุณคิดยังไงกับการปิดตัวลงของ Blade and Soul Neo และทิศทางของเกม MMORPG ในค่าย NCSoft ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ